สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ เช้านี้ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่บ้านนะครับกำลังจะเตรียมตัวไปที่บ้านกกอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไรครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดู ชวบนี่ครับ ก๊อกก๊อกนิวกำลังเตรียมของฝากนะครับ ที่จะไปฝาก บ้านกกอกนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพิ่งเตรียมเสร็จเมื่อเช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็ รีบเตรียมหาของฝากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของจากสวนเราเองนะครับ สวนของ พ่อพงพอเพียงนะครับ เป็นการทำเกษตรพอเพียงก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องของก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ ก็คือช่องพ่อพงพอเพียงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นของที่สวนเราเองปลอดสารพิษนะครับ ที่สวนของก๊อกก๊อกนิวนี่จะไม่ใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ ที่สวนนะครับ เราปลูกทุกอย่างที่เรา ชอบกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับ มะนาวที่สวนเราก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ครับ แล้วตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นต้นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือต้นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ มีน้องเขาอยากได้ปลูกนะครับ ก็เลยจะเอาไปฝากนะครับ ของทั้งหมดนี้ฝากใครบ้างนะครับ ก็รอ ดูนะครับว่า <laughs> จะได้ฝากใครบ้างนะครับ ใครมาบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ อร่อยมากนะครับนี่หวานกรอบนะครับ กินได้ทั้งกินได้ทั้งดิบแล้วก็สุกนะครับ คือดิบนี่แล้วก็กินกับส้มตำกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับน้ำพริกกับแจ่วบองอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ หรือว่าจะเอาไปแกงทำเป็นแกงส้ม ทำไปผัดน้ำมันหอยอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไปทอดชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยครับได้หมดเลย นะครับ อร่อยนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ ก็อร่อยมากๆครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ กินได้ทั้งดอกทั้งก้านเลยนะครับนี่ นี่ครับ นะให้ดูเลย กินได้ทั้งดอกทั้งก้านนะครับนี่ นี่ครับ นี่แหละครับคือของฝากวันนี้นะครับ ที่จะนำไปฝาก ที่บ้านกกอกนะครับผม อันนี้ ต้นดอกกระเจียวนะครับนี่ครับ ต้นดอกกระเจียวหวานนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นดอก กระเจียวหวานนะครับ แล้วเจอกันที่บ้านกกอกนะครับ